ครับ เราจะใช้ปูนนะครับ ให้เต็ม เชือกที่เราขึงไว้นะครับ ที่เราได้หาแนวระดับไว้นะครับ เชือกเส้นนี้นะครับ เราจะใส่ปูนให้เต็มนะครับ ให้เต็มเลยนะครับ อยู่ระดับไม่ให้ล้นเชือกที่เราขึงไว้นะครับ ใส่อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เราจะใส่อยู่ประมาณนี้นะครับ จะใส่ไม่เต็มเชือกนะครับ เชือกที่เราขึงไว้นะครับ นี่นะครับ เราจะใส่ไม่เต็มนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเสียมมาใส่นะครับ ให้มันหมาดก่อนนะครับ สัก 3-4 นาทีนะครับ เราจะใส่ปูนประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเสียม PVC มาใส่นะครับ